นี่คือมวลหญ้าเคยเห็นหรือเปล่า เป็นไง
เฮ้ยอย่าเอาเข้ามานะเฮ้ย
โอ้โอ้ยเป็กกี้จังของฉันบินไปไหนซะแล้วอ่ะ
อะไรคือเป็กกี้จังเนี่ยเออถ้าจะมาเกะกะก็กลับไปซะ
เออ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 
โทษทีนะฉันพูดเกินไปสินะ
เออมือของฉันพลอยเหม็นไปด้วยซะงั้นน่ะ
ก็ก็ก็ ทำตัวเองไม่ใช่เหรอ
เออ
ฮะออกมาเจอแม่น้ำแล้วล่ะ
เย้แม่น้ำแม่น้ำแม่น้
เย้
เย้
เอ๊ะนี่ทุกคน
ว้าวเย็นสดชื่นดีจังเลย
ำเนอะจริงด้วยจริงด้วยโอ้ เฮ้ยจับ ดูสิดูสิกุ้งมังกรกุ้งมังกร
ว้าว
มันไม่ใช่กุ้งมังกรมันคือกุ้งซาดิกานิ
ทุกคนเรารีบไปหาด้วงคีมตัวใหญ่กันเถอะ
คุณลูกค้าวันนี้เป็นยังไงมาบ้างครับชึบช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 ับ
โอ้ยนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
อะอะแมลงปอตัวใหญ่
แมลงปอยักษ์
โอ้ แมงปอยักษ์แมงปอยักษ์รอก่อน
รอก่อนรอก่อน
โอ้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 
ให้มันได้อย่างนี้สิถ้ารู้อย่างนี้มาคนเดียวก็ดีหรอก ด้วงคีมชอบออกหากินเวลากลางคืนแสดงว่าตอนกลางวันอาจจะอยู่ในป่าโอ๊กก็ได้ นี่ มาสะอกคงรอฉันก่อนนะฉันจะหาคืนให้นายแน่นอน ฮะฮะ อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นมันเออ ฮะฮะ ฮะไปไหนแล้วเนี่ยฮะโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย เจ็บมาก เออ ฮะ จะ โอ้จะจะจะเจอแล้ว ฮะ ฮะ อะ ฮะ ฮะ สำเร็จแล้ว
ฮะโอ้มาซาโอมาซาโอ
มีอะไรล่ะครับ
ดูนั่นดูตรงนั้นสิ
ฮะ อ้า อย่าบอกนะว่านี่คือ เฮ้ยไม่ผิดแน่รอยแผลกลางหลังนี่มันนัชชิคุงนี่นาเย้เจอนัชชิคุงแล้วเจอนัชชิคุงแล้ว
ดีจังเลยเนอะที่เจอตัวแล้ว
เอ๊ะ ต้องรีบไปบอกคาซามะคุงแล้วฮะ
สุดยอดจับมาได้เยอะแยะเลยอะ
โบ
ฉันเองก็จับได้ขนาดนี้เลยนะ หนังสือรวมภาพเรโทร
ให้ตายสินายไปเก็บของแบบนั้นมาทำไมเนี่ย
ทุกค
ฮะ
น
ฮะ
โอ้มาซาโอคุง
ฮะฮะ พอดีฉันไปบ้านคาซามะคุงมาแต่แม่เขาบอกว่าอยู่นี่
มีอะไรเหรอ
ฉันเจอนัทชิคุงแล้วล่ะ
เอ๊
เอ๊ะ
เอ
ะ
เจอแล้วงั้นเหรอ
๊ะ
อืมเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องไปตามหาให้ฉันแล้วล่ะ
เอ๊ะ หาอะไรเหรอ
เออหมายถึงด้วงครีมตัวใหญ่นั่นไง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
พวกเราตั้งใจมาตามหาด้วงครีมตัวใหญ่กันนี่นา
โอ้ลืมซะสนมเลยอ่ะ
เออเอออะไรกันเนี่ยทุกคนไม่ได้ตั้งใจมาหาด้วงครีมให้ฉันหรอกเหรอ
ไม่ใช่ แต่ว่าคาสมะคุงไม่ใช่นะ
ใช่แล้ว เราต้องรีบไปบอกให้คาซามะคุงรู้
ฮะ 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 เราต้องรีบเอามันไปให้มาซาโอะคุง ฮะ
เฮ้ยคาซามะคุง
คาซามะคุ ง
เออ ฮะมาซาโอะคุง
คาซามะคุง
เออฮะนี่ฉันจับได้แล้วนะด้วงครีมตัวใหญ่
เอ๊ะ อ้า
สุดยอด
โอ้สำเร็จแล้วเนอะคาซามะคุง
นายจะยอมยกโทษให้ฉันได้แล้วใช่ไหม
อืมได้สิเพราะฉันก็เจอนัทชิคุงที่สวนในบ้านแล้วล่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
เออ
งั้นเหรอ และด้วงครีมตัวใหญ่นี้ล่ะ
ก็ของคาซามะคุงไง
เอ๊ะ ฮะ
ทั้งสองคนเนี่ยดีจังเลยนะ
ดูเหมือนจะกลับมาคืนดีกันแล้วสินะ
อย่าลืมขอบคุณฉันซะล่ะ
นายไม่ได้ทำอะไรเลยชัดๆอ่ะโอ๊ะโอ๊ย
โอ้
อ๋อ
โอ้
ต้องคืนอันนี้ด้วยสินะมันเป็นสมบัติสุดสำคัญของคาซามะคุงใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ดีใจจังเลยที่ได้กลับมา เออ เออ โมเอะพี่สุดรักสุดหวงของฉัน
อ๋อ อย่าบอกนะว่าตอนนั้น ก็บอกว่าไม่เอาไง ขอโทษนะคาซามะคุง
มาซาโอะคุงคนบ้าฉันขอเลิกคบกับนาย
รอก่อนสิคาซามะคุงในตอนนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจถามเลยนะขอโทษนะคาซามะคุง
คาซามะคุงขาซ้ายหายดีซะแล้ว
อุตส่าห์กลับมาคืนดีแล้วแท้ๆ
ถึงฉันจะเก่งแค่ไหนก็คงดูแลตลอดไปไม่ได้หรอกเอ๊ะ โอ้ ตอนตัวทุบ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 ไหล
เอ้ยเสร็จสักที เอ๊ะ อุ๊ยตายแล้วทำไมมันสเปะสปะแบบนี้ล่ะเนี่ยช่างเถอะถ้าไม่ดูมันใกล้ๆก็คงไม่รู้หรอกนะ เอออุ้ยแต่ว่าไหล่ตึงจังเลยแฮะ
ทำอะไรไม่ชิมมือมันก็แบบนี้แหละ
ชินมืออย่าไม่ใช่ชิมมือ
อ๋ออ๋อ
ให้ตายสิแม่อุตส่าห์ทำงานอย่างเต็มที่แท้ๆเชียวช่วยพูดให้กำลังใจกันบ้างได้ไหม หืมอะไรเนี่ย อ๋อ อย่าบอกนะว่านี่คือ <laughs> เจอของดีเขาแล้วล่ะ
อะไรเหรอ
ของดีที่สุดสุดเลย
อะไรอะไร
อะไรกันนะ
ให้ผมดูด้วยส
เอายังไงดีนะ
ิ ขอผมดูด้วยนะ
อยากดูขนาดนั้นเลยเหรออ้าวเชิญเลย
โอ้ โห ตั๋วทุบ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 ไหล่ แล้วจะทุบอะไรเหรอ
ไม่ได้ให้ทุบของสักหน่อยแต่คำว่าทุบมันเยอะไปเฉยๆมันคือตั๋วทุบไหล่ที่ลูกให้มาตอนวันแม่ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ผมให้เหรอ
เดี๋ยวนะจำไม่ได้เลยหรือไง
เรื่องนานขนาดนั้นน่ะผมน่ะลืมไปหมดแล้ว
ไม่ขนาดนั้นจ้ะสิบสองสิง หาต่างหาก
พูดถึงเดือนสิงหาแล้วเนี่ยเรื่องวันหยุดถ้าจำไม่ผิดปีนี้หยุดยาวสามวันเลยนะผมเลยทำตั๋วเพราะอยากไปทุบไข่
ทุบไหล่ยะที่อย่างเงี้ยจำแม่นเลยนะว่าแต่ว่าเรื่องตั๋วทุบไหล่เนี่ยจะนึกออกได้หรือยัง
ตอนนี้นึกออกแล้วล่ะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นตอนที่ทำของขวัญสำหรับวันแม่ที่โรงเรียน
หืม
กำลังคิดว่าจะวาดรูปหน้าหรือเขียนข้อความอวยพรหรือว่าจะทำสร้อยคอหรือว่าจะทำถ้วยรางวัล
อืม
แต่เนื่องจากทุกอย่างมันทำยากผมก็เลยทำสิ่งที่ง่ายที่สุดไงล่ะ
โอ้
เออ
ย แบบแบบนี้เองเหรอเนี่ยเออแบบนี้คงต้องทำให้ทุบไหล่จริงๆแล้วสินะเพราะอย่างนั้นก็คงจะไม่เรียนรู้สักทีชินจัง
โอ้
ไหนๆก็ทำตั๋วนี้มาแล้วแสดงว่ามันต้องใช้ได้จริงใช่ไหมล่ะฮะ
โอ้ เอาไว้คราวหน้าปาปริก้าสองห่อ่เฮ้ย
ไม นะตอนนี้เลยนะคะรบกวนด้วยค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ค่ะ
ต้องตอนนี้เหรอ
ต้องตอนนี้แหละค่ะ
ต้องทำเหรอ
ต้องทำสิ
อืมโถแม่ คือว่าที่จริงผม
เออเป็นเป็นอะไรไป
ตอนนี้กำลังพังอยู่
เป็นเก้าอี้นวดหรือยังไงยะ
โอ้
จะถอนหายใจแบบนั้นทำไมเนี่ย
เออไม่แน่ว่าแก๊สอาจจะหมดแล้วก็ได้ อยากกินหนมจัง
เอ๊ะ สามโมงแล้วเหรอเนี่ย งั้นช่วยไม่ได้นะ
เอาไอศครีมราดซอสช็อกโกแลตด้านบน แล้วก็แพนเค้กรูปวาดด้วย
อุ้ย จะเอาทั้งหมดรวดเดียวไม่ได้หรอก
เออผมอยากทุบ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 ไหล่ให้แม่แท้ๆ
ให้ตายสิ
อืม อิ่มจุงเบย
เอาล่ะ
เอาล่ะ
อืมเมาล่ะอะไรเนี่ยแล้วทุบไหล่ล่ะ
ลองดูคำเตือนหลังตั๋วให้ดีๆก่อนสิ
เอ๊ะอันไหนอันไหนฮะ เพิ่งกินข้าวเสร็จขอพักสามสิบนาทีเหรอเออคือว่านะ
ก็ตามที่เขียนนั่นแหละ
เอ้ย ให้ตายสิในที่สุดก็ยอมทำจนได้แล้วสินะ <laughs> ถึงแรงของชิโนสุเกะจะไม่ทำให้ไหล่หายตึงก็เถอะแต่การที่ทุบจากใจจริงนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
โอ้
อืม
เออ
เอ้าเป็นอะไรไปอ่ะ
ผมคันจมูกนะ
มีจมูกด้วยเหรอ
เสียมารยาทจัง
อะไรอีกล่ะ
รอบนี้คันหลัง
ฮะ โอ้ย
เออ
อีกแล้วเหรอ
เออรอบนี้คันหลังหูซะงั้นนะกกเกาไม่ถึงอ่ะ
นี่ลูกเป็นหมาได้ไงใช้มือสิยะมือ
แหมทำแบบชิโร่ไม่ได้จริงๆสินะ
ให้ตายสิตั้งใจทำหน่อยได้ไหม
อื
อื
ม
ม
เออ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 โอ้โอ้โอ้เออ
อ่ะ เอา ครั้งนี้คันตรงไหนอีกล่ะเนี่ย
คือคือคือคันยุบยิบที่ก้นนะสิแต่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 ผมคนนี้อดทนได้อยู่แล้วล่ะนะ
โอ้ยเพราะไม่เต็มใจยังไงแล้วมันถึงได้คันแบบนี้นะฮะ ครั้งนี้ก็ช่วยกรุณาตั้งใจแล้วก็ทุบให้มันแรงๆหน่อยนะ
เอ๊ะยังให้ทำอีกเหรอ
มันแน่นอนอยู่แล้วเพิ่งทุบไปยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
แต่ผมเหมือนทุบไปตลอดชีวิตเลยอะ
อย่าพูดมากรีบลงมือซะเอ้า
ให้ตายสิถ้าวาดรูปป่านนี้ก็สบายตัวไปแล้ว ฮะฮะชิ
เฮ้
ว
ยมันสกปรกนะรู้ไหม
ก็แหมผมไม่มีมือมาปิดปากนี่
ไหลไหลฉันตึงหนักกว่าเดิมซะงั้นแต่ว่าถ้าหยุดแค่นี้เราก็มีหวังชิโนสุเกะไม่จับนั่นแน่เฮ้ยชินจัง
อืม โอ้
ช่วยทุบแบบ musical ใส่จังหวะเพลงหน่อยได้ไหม
Music จี เอ็น เค เหรอ
musical ไม่ได้หมายถึงน้องมิวสิก
โอ้โอ้เหรอถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ
นั่นสินะก็ทุบแบบเหมือนตีกลองไทโกะแบบนั้นไง
โอ้โห เฮ้ย
เออใช่ใช่ใช่ตึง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  ตึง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 ช่วยทุบแบบนี้หน่อยได้ไหม
ครับครับ
ตึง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  แต่ คือว่า ชินจัง ไอ้จะทุบไหล่ได้หรือยัง
โอ้ย
เคนะทุบไหล่ให้ตรงจังหวะของแม่นะ
ครับ
เอ้า ตึงตั้งตึงตั้ง
ตึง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 
ตึง ตั้ง ตึง ตึงเออเอาอีกเอาอีกตึงตั้งตึงตั้งแบบนี้แหละตึงตั้งตึงตั้ง
ตึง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 เออเอ๊ะ
ตึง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 
เออ ตึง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 
ตึง ตึงตึง
ตึง
ตึงตึงตึงหิมะไม่ต้องตีตามก็ได้นะ
ตึงตึงตึง
โอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยจริงจังมันเจ็บมันเจ็บ โอ้ยจริงจังเอ้ยโอ้ยแรงเกินไปแล้วโอ้ย
เอ๊ะ เออ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเนี่ยไม่ทุบไม่ตรงจุดเลย
อืม จุดแบบเนี้ยเหรอ
จุดแบบโอ้ย <laughs> ไม่ใช่จุดจักรจีซะหน่อย
เออ
นี่ฟังนะตรงนี้
โอ้แม่ทุบเก่งมาก
แบบนี้ แล้วก็บีบตรงจุดนี้
โอ้โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
นอนราบหน่อยสิ
เอ๊ะ
ตรงจุดด้านในของสะบักเนี่ย
โอ้
แล้วก็กดตามแนวกระดูกสันหลัง
โอ้
แน่นอนว่าสะโพกก็เช่นกัน
โอ้สสสมกับเป็นแม่จริงๆ
แน่นอนอยู่แล้วอายุมันต่างกันจ้า
โอ้โหแม่นี่ทำได้ดีมากเลยแฮะเอาตรงนั้นตรงนั้น
ที่แม่รู้นะก็เพราะว่าแม่น่ะมีคุณพ่อที่ชอบไหล่ตึงกับคุณแม่ที่ชอบปวดหลัง
โอ้ เออ
และคนที่ต้องคอยนวดให้พวกท่านก็คือแม่เองรู้ไหม
โอ้โห
อ้าวคุณลูกค้าก็ด้วยเหรอคะ <laughs> โอ้ถึงคุณลูกค้าจะเด็กแต่ก็ตึงนะคะเนี่ยเออตรงนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยสบายขึ้นเยอะเลยแฮะไว้จะมาใช้บริการใหม่นะ
อ๋อไม่ละไม่ละทางนี้ก็เช่นกันค่ะ
งั้น ขอตัวก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
หมุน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 โอ้ ตอนชักจะมีไฟขึ้นมาแล้วสิ
เย้ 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 เย้โอเย้โอ
ไฟโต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 โอ้
ฮะ
สวัสดีครับ เป็นเด็กอนุบาลสินะ น่ารักจุงเบยคิ้วฝุดฝุดละมุดลำไย
อะไรของหมอนี่เนี่ย
พี่ไปก่อนนะ พยายามทำตัวให้สดชื่นเหมือนกับแสงแดดของฤดูร้อนนะโอ้ ไฟยา
ร้อนซะจนไฟไหม้แล้ว
ไฟโตไฟโตดีละผมคืออาซึคุรุชีโซ อายุ ยี่สิบสอง ปีอยากเป็นครูอนุบาลโสดสิ่งของที่ชอบคือดวงอาทิตย์ในฤดูร้อนในที่สุดพรุ่งนี้ก็จะได้ฝึกสอนที่โรงเรียนอนุบาลแล้ว พอคิดถึงดวงตากลมๆของเหล่าเด็กอนุบาลที่กำลังรออยู่หัวใจของผมมันก็เดือดขึ้นมาด้วยความฝันกับความหวัง อ้าวอะไรเนี่ยทำไมเราถึงพูดอะไรคนเดียวเนี่ยแปลกจังเลยแฮะเราวันนี้
สงสัยจะบ้า
ดีละ เพื่อไม่ให้แพ้เราเด็กๆที่มีพลังเปี่ยมล้นเราเองก็ต้องทำให้ร่างกายมีพลังเต็มที่เช่นกันลุกนั่งห้าร้อยรอบเอาละเริ่มเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคโอเครับได้สวยอาหมวยน่ารักไปเลย เอ้ยขว้างไปที่ไหนกันเนี่ยเอ้า เฮ้ยจะโอ้ย แล้วนายล่ะขว้างไปที่ไหนกัน
นี่เจ้าหนู ทำอะไรอยู่เหรอ
เล่นแคชบอลคนเดียวเวอร์ชั่นไม่มีลูกอะ
เอ๊ะ เล่นแคชบอลคนเดียวเหรอ นี่นี่เองเด็กคนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยสินะไม่แน่ว่าอาจจะมีปัญหาร้ายแรงที่บ้านก็ได้เพราะงั้นเขาก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวแบบนี้
อยู่ไหนเนี่ยเจ้าบอล
น่าสงสารจัง ไม่แน่ว่าเด็กคนนี้อาจจะกำลังมองหาคนที่อบอุ่นอยู่ก็ได้เขากำลังหิวความรักอยู่และก็ไม่คิดที่จะบอกใครก็เลยต้องแกล้งทำไปเล่นแคชบอลคนเดียวว่าฉันไม่มีลูก ช่างน่าสงสารยิ่งนักช่างน่าอาทรสุดๆและทำไมถึงได้เศร้าขนาดนี้ ไม่ได้นะห้ามทำแบบนี้อีกนะ ขืนเป็นแบบนี้ถ้าเด็กคนนี้โตไปมีหวังกลายเป็นผู้ใหญ่เพี้ยนที่โดดเดี่ยวแน่ๆอาจจะทำชั่วและกลายเป็นคนไม่ดีก็ได้ใช่ เขาอาจจะกลายเป็นโจรขโมยชุดชั้นใน ดีละเราจะเป็นเพื่อนให้เด็กคนนี้และทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีเอง
แต่พี่ไม่น่าเป็นคนดีเลย
นี่เจ้าหนู
มามีอะไร
นี่เจ้าหนู มาลองเล่นกับฉันไหม
พอดีแม่ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งกับคนแปลกหน้านะ
เอ๊ะ อย่าใจร้ายสิฉันอายุยี่สิบสองเองนะหมายความว่าฉันเป็นพี่ชายที่แสนดีไงล่ะ
คนเรียกตัวเองว่าแสนดีนี่แหละน่าสงสัยที่สุด
น่าสงสัยตรงไหนกันน่ะฉันก็แค่มาชวนเล่นด้วยเฉยๆ
อืม
ก็แหมเจ้าหนูดันเล่นอย่างสนุกอยู่คนเดียวนี่นะฉันก็เลยอยากเล่นด้วยสิโธ
อืม โอ้
่
อายุยี่สิบสองแท้ๆแต่อยากมาเล่นกับเด็กอายุห้าขวบต้องเป็นคนที่โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่โดดเดี่ยวแน่ๆเขาอาจจะทำชั่วและกลายเป็นคนไม่ดีก็ได้ อย่างเช่นกลายเป็นโจรขโมยชุดชั้นใน ดีละงั้นเราจะเป็นเพื่อนกับเขาให้เองเข้าใจแล้วครับผมจะเล่นกับพี่ด้วยแล้วกัน
ฮะพูดจริงเหรอแล้วจะเล่นอะไรดีล่ะ เล่นวิ่งไล่จับกันไหมหรือว่าจะเล่นซ่อนแอบกันดี
ฟุตบอลที่ไม่มีบอล
เอ๊ะ กะแล้วเชียวว่าต้องเล่นอะไรเพี้ยนๆแต่ว่าตอนนี้การที่เราต้องเล่นกับเด็กคนนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเค
เฮ้ย รร้อนแรงไปไหมเนี่ย
ฮึบ ฮึบ ฮึบดีละลุยแล้วนะ เอ้า
อืม
ฮะมีอะไรอ่ะ อย่าทำหน้าแบบนั้นส
เออคือผมเป็นคนถือบอลอยู่นะ
ิ เอ๊ะเอ๊ะเออโทษโทษที
ให้ตายสิถ้าเล่นแบบขอไปทีผมโกรธจริงๆนะ
ยยากจริงๆเลยเนาะเล่นแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย
ว้าเตะแรงใช้ได้นี
โทษทีเมื่อ่กี้ผมเตะวืดนะ เอาล่ะรอบนี้พี่เป็นฝ่ายเตะบอลนะ
ครับ เอ่อ ลูกบอลอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนั้นตรงนั้น
อ่ะครับครับ ไปเลย
เฮ้ยโกหกเก่งจังบอลยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ที่เตะเมื่อกี้มันก้อนหินตั้งหาก
เอ๊ะ